โรงเรียนบ้านนามั่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เสนอ รายงานผลการดำเนินงาน นโยบายหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย ภายใต้โครงการ วิถีใหม่วิถีคุณภาพ เด็กอุดรหนึ่งเป็นที่หนึ่ง เนื่องจากหลักสูตรสถานศึกษาจะต้องตอบสนองการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และสิ่งแวดล้อม เพื่อตอบสนองการเปลี่ยนแปลงนั้น ผู้สอนต้องปรับปรุงกระบวนการเรียนการสอนของตนให้ตอบสนองความต้องการของผู้เรียนที่เปลี่ยนแปลงไป ด้วยผลกระทบการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว การศึกษาจะเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นได้ ถ้ามีการปรับปรุงหลักสูตรตลอดเวลา ทางโรงเรียนบ้านนามั่งจึงได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีการเปลี่ยนแปลงและทันสมัยอยู่ในทุกๆปีการศึกษา โดยสถานศึกษาจัดทำสาระการเรียนรู้จากช่วงชั้นให้เป็นรายภาค รายปี พร้อมกับกำหนดผลการเรียนรู้ที่คาดหวังไว้ให้ชัดเจน เพื่อให้ครูทุกคนนำไปออกแบบการเรียนการสอน การบูรณาการโครงการเข้าร่วมการเรียน โดยวางแผนร่วมกันดังนี้ หนึ่ง ศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานในด้านต่างๆ ความต้องการของชุมชน ความพร้อมของสถานศึกษา สอง พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สาม การตรวจสอบคุณภาพของหลักสูตร สี่ การนำหลักสูตรไปใช้ และ ห้า นำหลักสูตรนั้นมาประเมินผล ซึ่งจากการดำเนินงานดังกล่าวทำให้สถานศึกษาได้พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัยและเป็นปัจจุบัน สอง สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนและชุมชน และ สาม ครูและบุคลากรในสถานศึกษาสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนได้ตรงตามหลักสูตร